สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้ไปเจอรถ CHEVROLET นะครับเป็นกระบะตอนเดียวเครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับก็ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสน เอ่อ แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะฮะ ก็ ดูจากสภาพรถก็ยังโอเคอยู่นะครับ ไมล์ก็เพิ่ง สามแสน โลนะครับ ก็สีอาจจะต้อง ทำใจหน่อยนะครับสีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงรถนะครับ นี่นะครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ ก็คันนี้แอร์เย็นนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผม ให้ ให้เบอร์ใต้คลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับต้องสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ